อ่าค่ะวันนี้จะถึงวันคอนเสิร์ตจริงแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
อือหือ
ตื่นเต้นเปล่า
เอออีกกี่ชั่วโมงนะฮะ เออ
ไม่ถึงชั่วโมง
เอ้ย ไม่ถึงชั่วโมงด้วยเหรอ ตื่นเต้นครับผมมันจะถึงเวลาแล้วที่เราจะมีแฟนมีตครับ
ใช่ ใช่ซ้อมมาตั้ง2 เดือน
การฝึกซ้อม2 เดือนที่ยาวนานก็จะจบลงตรงนี้ฮะ ก็
เราจะเอาออกมาโชว์งัดออกมาแล้ว
น่า เตรียมตัวได้เลยฮะบอกเลยเลยว่า สุดปังแน่นอน
จริงๆตื่นเต้นนะแต่เมื่อกี้พอเข้าไปไอ้รอบที่มีคนเข้ามาดูอ่ะ
อ่าฮะ
มันกลายเป็นแบบ
ช่วย
happy เป็น happy แทน
เรา happy แทนไม่เห็น happy เลยไม่
ใช่สนุกสนุกไม่
happy เลย
happy เหรอ
เออตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้
<laughs> เออแต่สู้ครับนี่
อ่า
สู้อยู่แล้ว
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีได้แบบเจอแฟนแฟน
ครับผม
VIP เป็นยังไงบ้างแฟนๆกรีด
อ่า
อ่าน่ารักครับ
กราดเต็มเต็มเหนียวไหมเต็มเหนียวไหม
เต็มเหนียวเต็มเหนียวเขาแบบกรี๊ดดังมากดังไหม
ใช่ คิดถึงคิดถึงมากๆแล้วเขาก็กรี๊ดเขากรี๊ดดังมากคือแบบช่วยเราตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ตอนนี้เราก็เลยแบบเริ่มโล่งใจแล้วเพราะว่าถ้าอันไหนที่เราผิดพลาดเขาจะกรี๊ดช่วย
ใช่เริ่มโล่งครับ
ส่งให้เขาเอ้ยปุ๊บกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยช่วยหน่อยเลยกลบไป
<laughs> เออ
เหมือนตอนเมื่อกี้เรามีผ้านี่ที่เรา
มีครับเมื่อกี้พลาดมาเออโอ้ผมปัดไมค์พี่ไต่เองนะ
ไม่ชนกันเนาะ เออก็เลยได้เสียงกรี๊ดมาช่วย
อ่า
ตื่นเต้น
กับแฟนๆ VIP เมื่อกี้มีทำอะไรกันไปบ้างคะ
อืมบอกได้เลยเหรอฮะ
บอกได้เลย
อ่
อืม
เขาเห็นกันหมดแล้ว
า
เอ้ย
อ้าว <laughs> ก็เมื่อกี้แสดงโชว์แบบเมเล่เล็กเล็กๆน้อยๆไปให้ดูครับแล้วก็
เมดเล่ เมดเล่ เล็กๆน้อยๆสองคำ
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับ จริงๆก็ ของจริงจะมันกว่านี้แน่ๆเพราะว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อีก
อ่าใช่ ใช่ครับเยอะ
ในเพลงเมดเล่ก็จะมีเซอร์ไพรส์อีก
อีกเยอะเลย
ใช่แต่ก็พอหอมปากหอมคอครับ นี่
ไม่
Part ไหนที่ห้ามพลาดเลยหรือว่า part ไหนที่เราแบบว่ากดดันที่สุดหรืออะไรตั้งใจที่สุดเลย
โอ
อ๋อเอาของใครก่อน
้ อันนี้คิดไม่ยากเลย
<laughs> เอาพี่ไต่ก่อนนะไป
อ่ะ เป็น part โชว์เดี่ยวครับ
อ่า
อืมทำไมอืมกันนะ
ทำไมถึงกดดันใน
เออ
part โชว์เดี่ยว
ก็เราโชว์อยู่คนเดียวฮะมันไม่มีใครช่วยเลย
โอ้
แต่เราก็มีแฟนๆคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างหน้า
เออถ้าแสดงจริงอาจจะยังไม่อาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ที่เราซ้อมมาเราอยู่คนเดียวเลยไงฮะ
อ่า
เราเดี่ยวๆเลยก็ ตื่นเต้นมาก
นี่อยู่หลังเวทีคอยกำลังใจให้
ๆจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
จริง
เดี๋ยวแอบมองนะว่าส่งแบบอะไรมาหรือเปล่า
ได้ได้
เออของโอของโออะ
โอโอตื่นไม่กังวล โชว์เปิดครับ
เฮ้ยไม่เหมือนกัน
เพราะมันเปิดตัวไงมันต้องแบบ
จริงเหรอ
เปิดมาแล้วแบบว้าว
เฮ้ย
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันต้องแบบว้าว
อืม ว้าว
ว้าวอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอ แต่โชว์เปิดเราซ้อมมาเยอะมากแล้วนะ
เพราะฉะนั้นทุกคนตอนเห็นแล้วต้อง ว้าว
เฮ้ย อย่าลืมนะฮะทุกคนถ้าเพลงเปิดมาทุกคนต้อง ว้าวจ้าเอ
อย่างการแต่งตัววันเนี้ยเฮ้ยคือแบบ costume แน่นมากวันนี้ขนกันมาเยอะแค่ไหนคะชุด
โอ
โอ้
้ กี่ชุดอ่ะ
เปลี่ยน โอ้
ขอยืมนิ้วหน่อยนะไม่ทันนะไม่หมด
เยอะ เอ้ยขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ
เยอะเยอะครับมากเพราะว่าเราต้องแบบวิ่งเข้าไปเปลี่ยนเนาะแบบ quick change ครับ
ยากตรงนี้แหละเยอะเยอะแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนทันหรือเปล่า
quick change ใช่
แต่ก็ รอดูได้เลยครับชุดสวยๆทั้งนั้น
ใช่
นี่ชุดนี้ก็อลังการงานสร้าง
ส่วนนี้ก็สั่งเขาทำเนาะ
เหมือนเขาบอกว่าเป็น ธีมนินจา
เหมือนไหมครับ
มันเหมือนนินจาหน่อยๆนี่
เหมือนอยู่
อ่า เหมือนอยู่
อ่าแล้วพูดในส่วนของแขกรับเชิญหน่อยวันนี้จัดเต็มแค่ไหนคะแขกรับเชิญที่เราขนมา
อ่าตอนแรกเราบอกไปแค่สี่คนเนาะก็คือพี่ซี
ครับ
แล้วก็พี่พีค
พี่พีค
พี่เอม
น้องเปเปอร์
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ย
โอ้โห
มีแก๊งดูมันดีแก๊งไม้แฟมแก๊งวันเดย์
น่ะ อืม บอกเลยว่าแน่นเอียดแน่นเอียดมาเดินพรมแดงด้วยนะครับก็
โอ้ แน่น ใช่ใช่
ไปเจอกันได้นะฮะ สุดยอดก็คืออันนี้คือแขกที่ได้รับเชิญมาดูเราก็ปังขนาดนี้แขกบนเวทีก็ยิ่งปังเลยครับ
ใช่
อืม
อ่ะ คือแบบเห็นข้างหน้างานมีแฟนๆเขาส่งของมาให้ด้วยเป็นยังไงบ้างแบบว่าคือแบบบางคนอาจจะตัวไม่มาแต่ก็คือส่งของมาให้
อ่
อ่
เรา
า
า
มีเยอะไหมฮะไม่เห็นเลย
ก็
เยอะไม่เราไปเดินไปดูมายังเดินผ่าน
เอ้ยจะ
ยังไม่ได้ดูเลย
มายัง
ได้ดูแค่นี้หน่อย
นิดหน่อยใช่เมื่อวาน
เมื่อวานวันนี้
มีเต็มเลย
เพียบเลยอะ
จริงปะตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นอันนี้มากเลย
แต่คือตะกี้เพิ่งได้ เขาเรียกว่ากล่องของขวัญแบบ
อ่า ใช่เมื่อกี้
surprise box เป็นลูกโป่งลอยลอยได้
ใช่เปิดเข้ามาแล้วเขาเขียนว่าอะไรนะเขียนไว้เยอะเลยอะ
โอ้ เยอะเกินจำไม่หมด <laughs> Congratulations
<laughs> อ่าอะไรประมาณ นั้น first meeting
first meeting ของเราแต่ประเด็นคือลูกโป่งมันลอยไปติดอยู่ข้างบนฮะไม่รู้เหมือนกันว่า
ตอน <laughs> ตอน
เวลาเราแสดงจริงมันจะร่วงลงมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ว่า
<laughs> สองลูก
สองลูกเลย
รอดูครับรอดู
แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆฮะที่ส่งของมาน่ารักมากๆเลย
ใช่ใช่
คิดถึงกันมากๆครับผม
น่ารักเหมือนเดิม
อืม คิดถึงอ่ะ
อ่ะงั้นก็อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับผมก็อีกไม่กี่อึดใจนะฮะก็จะได้รับชมพวกเรา โชว์แรกของพวกเราเขาเรียกว่า first fan meeting ของพวกเราเลย
ใช่ ใช่โอว่าดีไต๋ก็โอเค
แต่ก็โอเคครับผม บอกได้เลยว่าพวกเราเตรียมตัวมาอย่างดี
ดีมากมาก
มากๆแล้วก็จะมีโชว์ต่างๆมากมายให้ทุกคนได้รับชมกัน
ใช่ครับ
ไหนลอง spoil ได้ไหม
ก็โชว์เปิดไงรับรองว้าว
มีละครด้วยนี่เรา
ใช่มีละคร
spoil มีละคร
เฮ้ย
จริงฮะเต็มตัวเลยเต็มตัวเลยนะฮะละคร
<laughs> เตรียมตัวเลย
ก็มีโชว์เดี่ยวของพวกเรา
ใช่แล้วมีโชว์เดี่ยวของพวกเราครับ
ใช่ แล้วก็เมดเล่ครับผมนี่
มีเฮดเล่
มีอีกมีเซอร์ไพรส์อีกแต่ว่าขออุบไปก่อน
มีก่อน อ๋ออุบไว้ก่อน
เจอกันวันงานเจอกันที่งานดีกว่า วันนี้
วันนี้แหละ
<laughs> ครับผมเจอกันครับ